ลองตรวจสอบดูบริษัทดังกล่าวนะครับก็มีส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับคุณสามารถคุณกิตอนงค์แล้วก็คุณฟิล์มด้วยนะครับโดยเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นของบริษัทดังกล่าวเนี่ยนะครับประมาณ6ปีที่แล้วประมาณปี 2561 โดยประมาณนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกับ มีการดำเนินกิจการต่อเนื่องกันมาแล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณสามารถนะครับได้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วก็มีการเดินทางไปร่วมกันร่วมงานกันมีภาพที่ผมได้ส่งให้กับสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าเขาไปที่บางประเทศไปต่างประเทศด้วยกันไปคุยไปเจรจาตกลงกันหลายเรื่องนะครับแล้วก็ ถ้ามีความเป็นไปได้ความเกี่ยวข้องกับการที่มีตำแหน่งทางการเมืองนะครับก็อาจจะเชื่อมโยงไปสู่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สูงกว่าด้วยหรือไม่ซึ่งก็อาจจะหมายรวมถึงเทวดาที่มีการพูดถึงกันมาโดยตลอดด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันมีลักษณะพฤติการอยู่3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือการที่อ้างผู้หลักผู้ใหญ่อ้างการวิ่งเต้นเส้นสายอ้างว่ามีแบ็คดีอ้างว่ามีผู้ที่เป็นเทวดาคุ้มครองอยู่นะครับแต่ว่าอันที่สองคือต้องจ่ายเงินหรือว่าจ่ายการดูค่าดูแลหรือว่าจ่ายส่วยหรือว่า หาเงินไปเส้นเทวดาแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะต้องไปเช็คต่อว่าเกี่ยวข้องอย่างไร3เนี่ยพฤติกรรมก็คือว่ามักจะแสวงหาโดยใช้ข้อมูลจากการที่มีผู้เสียหายมาร้องเรียนแสวงหาผลประโยชน์โดยใช้ข้อมูลจากการที่มีผู้เสียหายมาร้องเรียนเช่นว่ามาร้องเรียนให้ช่วยเหลือทีนี้ก็จะได้ข้อมูลแล้วว่าควรจะไปคุยเจรจากับใครทั้งผู้ที่กระทำความผิดหรือว่าผู้ที่อาจจะยังสับสนหรือสงสัยว่าตัวเองผิดหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อมีการมาเรียกร้องหรือมีการมาจี้นะครับว่าเฮ้ยคุณผิดแน่เลยนะครับในนี้ก็ต้องจ่ายก็ต้องดูแลกันไปนะครับก็มีตั้งแต่ดูแลเป็นรายเดือนนะครับมีตั้งแต่รายเดือนละหลักหมื่นจนถึงหลักแสนจนถึงหลายแสนนะครับแต่รวมๆแล้วก็หลายล้านแล้วก็หลายเจ้านะครับในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็ที่2ก็ยังมีการเรียกแบบ เรียกยิบย่อยระหว่างทางเช่นขอค่าทำบุญนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะสอดคล้องกับที่คุณแม่ได้พูดไว้ตลอดเวลาด้วยหรือไม่ว่าเงินทำบุญนะครับแต่ว่าพอเงินเข้าไปแล้วเนี่ยจากบัญชีม้าเป็นบัญชีหมาม้าเนี่ยนะครับ
แบบนี้มานานการเปิดทางอะไร
คือเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 61 นะครับแล้วก็มีช่วงเวลาที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะประมาณช่วงเรียกว่าหลังโควิดเพราะว่าช่วงหลังโควิดกับโควิดเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่แชร์ลูกโซ่เนี่ยเติบโตเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเนี่ยสนใจธุรกิจออนไลน์ที่เรียกว่าหลับเงินตื่นหลับเงินหมื่นตื่นเงินแสนลักษณะนี้คือว่าลงทุนน้อยได้มากนะครับแล้วเนี้ยธุรกิจเหล่านี้ก็จะเติบโตซึ่งอันนี้จะมีไทม์ไลน์ที่จะไปเกี่ยวข้องกับการที่เขาเป็น ข้าราชการการเมืองคือตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยถือเป็นข้าราชการการเมืองที่ระดับสูงนะครับก็วันนั้นเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกันโยงตรงนั้นเนี่ยเหมือนที่บิ๊กเต่าได้พูดไว้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวหลักฐานต่างๆถ้าไปถึงก็ท่านคงดำเนินการแต่ว่าคงจะเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.นะครับในการดำเนินการต่อไปครับ
มีแนวโน้มว่ามันจะเชื่อมโยงไปถึง บ้านป่าไหมครับ
คือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมยังเชื่อว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับ เจ้าพ่อแล้วกันนะครับเจ้าพ่อบ้านป่าที่ดูแลเทวดาอยู่ผมยังเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะส่งไปถึงใครอย่างไรบ้างเนี่ยก็สุดแล้วแต่พยานหลักฐานดีกว่าครับ
ก็มาดูแลหลังกันมาหลังช่วงโควิด แล้วก็ส่วนรถเนี่ยครับได้มาเมื่อไหร่
รถน่าจะประมาณช่วง น่าจะเร็วๆนี้มั้งเพราะว่าเขาอาจจะ คือวิธีการของเขาเนี่ยเท่าที่ผมสืบเสาะดูเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มจากน้อยไปหามากเริ่มทำให้ตกใจก่อนว่าเขามีกลุ่มอำนาจในการที่จะ เรียกว่าแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่โดยตรงหรือว่าเป็นขายตรงก็จะเป็นสคบ ถ้าอันเนี้ยเขาก็จะไปเกี่ยวข้องกับอาจจะมีเจ้าหน้าที่เพราะว่าจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาพยายามที่จะ อยู่ใกล้ชิดเจ้าพ่อบ้านป่านะครับแล้วก็ ทำให้เห็นว่าเป็นผู้ที่สามารถที่จะกระซิบหรือว่าบอกนะครับ ทางเจ้าพ่อให้เลือกหรือไม่เลือกใครเพราะนั้นเนี่ยข้าราชการที่ อาจจะจำเป็นต้องวิ่งเต้นเนี่ยก็อาจจะต้องเกรงใจเขาแล้วเขาก็ใช้กลไกตรงนี้ไปข่มขู่ นะครับผู้เสียหายอีกทีหนึ่งทั้งไปกลับก็คือว่าทั้งผู้ที่เป็นผู้ประกอบการแล้วก็อาจจะเป็นผู้ที่เรียกว่า <coughs> กำลังหาช่องทางวิ่งเต้นอยู่ในฐานะผู้เสียหายก็ได้ครับเพราะนั้นเขาก็จะดูแลทั้งหมดทั้งสองทาง
รู้ว่ามันคือบริษัทอะไรนะครับบางทีเขาบอกว่าเครือข่ายบางทีบอกขายตรงบางทีบอกว่า MLM หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทุกบริษัทที่จะต้องมีเครือข่ายการชวนคนเนี่ยมันคือขุมทรัพย์ของพวกนี้ครับ
ใช่
มันคือขุมทรัพย์เลยเพราะอะไรเพราะพวกนี้ระดมทุนได้แป๊บเดียวเดือนหนึ่งนะฮะอาจจะระดมทุนได้100-200 ล้านเลยก็ได้มันเป็นธุรกิจที่เอาเงินคนอื่นนะ มาเป็นเงินของตัวเองอะนึกออกไหมฮะแล้วก็ใช้เงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าวนไปวนมาแบบนี้พวกเทวดาพวกนี้จะจมูกไวมาก บริษัทไหนเริ่มมียอดมันจะมาเอาเงินทันทีบริษัทไหนแบบอยู่แบบเบี้ยน้อยหอยน้อยมันจะไม่มาหรอกนะครับแต่ถ้าบริษัทไหนเริ่มมียอดเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยก็จะขอเข้ามาตบสักนิดนึงว่าเอ้ยเดี๋ยวดูแลให้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นซึ่งผมคิดว่ามันมีบริษัททำนองนี้อีกเยอะเลยนะครับและคนที่ทำหน้าที่อะไรแบบนี้อย่างบริษัท K4 เนี่ยนะฮะ มันก็มีภาพนะฮะแต่คุณต้องชี้แจงว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรแต่ภาพคนนี้ก็คือเธอก็ไปติดคุกแล้วก็คือมีภาพร่วมกับผู้บริหารในเมื่อหลายปีที่แล้ว มันรู้เรื่องกันหรือเปล่าก็คือกิจอนงค์เนี่ยมีภาพกับผู้บริหารชัดเจนเมื่อหลายปีที่แล้วคือประชุมอะไรกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันมีภาพชัดเจนเลยครับผมก็เลยอยากจะบอกนะฮะคนที่ทำธุรกิจนะครับไม่ต้องไปกลัวนะฮะเราทำธุรกิจอย่างถูกต้องถ้ามันถูกต้องจริงๆไม่ต้องกลัวเทวดาแต่ถ้าคุณไม่ถูกต้องเนี่ยอะอย่าง K4 คุณถูกหรือไม่คุณทำธุรกิจที่มันส่งเสริมนะฮะเศรษฐกิจของประเทศชาติไหมมันทำธุรกิจภายใต้การจดทะเบียนไหมถ้าคุณชี้แจงได้ก็จบครับเรื่องนี้แต่ถ้าคุณชี้แจงไม่ได้และพรุ่งนี้คุณจ่ายเงิน คนไม่ได้ก็คือเงินที่เขาลงทุนแล้วคุณจ่ายคอมมิชชั่นออกมาไม่ได้พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับอาจจะมีคนเสียหายอย่างพี่อี้บอกหลักพันขึ้นไปครับ
เราจะพาผู้เสียหายอย่างเงี้ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับหน่วยงานไหนไหมครับ
คือถ้าหลังจากพรุ่งนี้ครับก็คาดว่าภายใน เดี๋ยวรวบรวมก่อนนะครับตอนนี้ก็ติดต่อมาเยอะแล้วขอรวบรวมแล้วก็ขอคนที่สมัครใจคนที่พร้อมแต่มาประมาณ1คันรถที่สุราษฎร์เนี่ยมาแล้วแน่นอนถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้เงินเขาก็จะติดต่อมาผมแล้วก็จะพาไปก็มี2ที่นะครับไม่กองปราบก็ดีเอสไอแต่ว่าถ้าเกิน300รายขึ้นไป100ล้านขึ้นไปเนี่ยก็อยากจะใช้บริการที่ดีเอสไอเพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะได้ ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการของการสอบสวนคดีพิเศษผมอยากจะฝากทิ้งท้ายนิดเดียวนะครับคือกรณี ผู้ประกอบการที่ทำขายตรงและการตลาดแบบตรงเนี่ย ผมอยากจะให้สคบได้เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพี่เลี้ยงในการช่วยให้คำปรึกษาก่อนที่มันจะเกิดปัญหาผมไม่อยากให้ regulator ต่างๆหรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยทำหน้าที่แค่ประหารอย่างเดียวแต่อยากให้ประคับประคองด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จริงๆหรือตีความกฎหมายเข้าใจคลาดเคลื่อนจริงๆโดยไม่เจตนาจริงๆก็มีแล้วเขาก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของบรรดา มิจฉาชีพในคราบเทวดาต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่มา หวังดีประสงค์ร้ายนะครับมาตบทรัพย์มากันโชคทรัพย์ต่างๆเพราะนั้นอยากจะให้ช่วยเป็นที่ปรึกษาเขาบริษัทต่างๆมีข้อสงสัยอยากให้มุ่งหาหน่วยงานรัฐเป็นหลักมากกว่าครับไม่อยากให้ไปหาอะไรช่องโหว่ช่องว่างเหล่านี้ในการที่จะทำให้เกิดหลุมดำของกระบวนการยุติธรรมครับ
เราต้องรอให้ผู้บริหารกลุ่มนี้มาชี้แจงว่า